นี่คือน้ำเงี้ยวนะครับ มีข้าวซอยน้ำเงี้ยวรสชาติอร่อยนะครับร้านนี้ มาชิมกันได้ครับ
มาอุ่นให้ร้อนนะ
นี่คือภายในบรรยากาศ ในร้านนะครับ ตกแต่งเหมือนชาวเหนือนะครับ
แม่พูดเป็นภาษาเหนือ เชิญชวนมากินเยอะๆเป็นภาษาเหนือ
อ่ะพูดเลย
ขอเชิญชวนมากินข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ ที่ร้าน เงินขนมเส้นเจ้า
มาจากเหนือแต้
มีหลายๆน้ำนะเจ้า
มาจากเหนือแต้
มาจากเชียงใหม่เลยเจ้า แต่เลยนะเจ้า ญาติลำนะเจ้า
มี แล้วมีอะไรขายมั่งเก้า
อ๋อมี ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่เจ้า แล้วก็มีน้ำเงี้ยวด้วยนะเจ้า มีแกงไก่ด้วยนะเจ้า เชิญชวนเลยนะเจ้า
ครับได้ครับ นี่นะครับหน้าตานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ น่าทานมาก ราคาก็ไม่แพงนะครับก็ร้านอยู่ตรงถนนบำรุงเมืองนะครับนี่คือกระทรวงมหาดไทยนะครับ นะฮะอยู่ใกล้ๆกับสี่กั๊กเสาชิงช้านะครับจุดสังเกตก็คือ อยู่ตรงสี่กั๊กเสาชิงช้านะครับใกล้ๆกระทรวงมหาดไทยนะฮะนี่คือกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นแพร่งภูธรนะครับ นี่นะครับหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่ชื่อร้านนะครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านยี่เหลานะครับภัตตาคารนะครับติดกับยี่เหลาเลยนะครับ อ่ะเรามาเข้ามาดูบรรยากาศร้านครับ นี่เข้าไปนี่คือภายในร้านนะครับนี่คือเป็นเครื่อง นี่นะ ชอบนะ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณ4โมงเย็นนะคะ
จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
บางวันก็หมดเร็วก็ปิดเร็ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนมากินนะครับ ของอร่อยย่านสามแพร่งนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ต๋องพาชิมพาเที่ยวนะครับ ย่านสามแพร่งนะครับ ก็พามากินน้ำเงี้ยวนะครับ แล้วก็ข้าวซอยนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ของดีย่านสามแพร่งนะครับ นี่ฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้หรือวันไหนจะพาคุณผู้ชมพาไปชิมอะไรย่านสามแพร่งอีกก็ติดตามในเพจได้นะครับ ขอบคุณครับ